สบายดีนะโอเคกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเนาะอ่าพอดีว่าเฮ็ดเฮ็ดอ,อันไหนนี่เนาะพันธ้ายใหม่เนาะนี่พันธ้ายเก่าพอดีว่ามันซื้อเกินไปเนะาะอ่าพอดีว่า มันงิ h งบกุกคนะักเนาะเป็่อนเราได้กับผูู้้นะก็เลยเฮ็ดพันท้ายใหม่นะเนาะเฮ็ดใหม่ก็เลยม้งงามใช่ไหนะยังบุษชันได้คัดบุษชันได้เก็บรายละเอียดมานะพอดีว่านี่นะ,นะ FC นะนี่ FC นี่พันทักพันทักเขา้ามาว่า คอมเมนต์เข้ามาว่าให้รีวิวเฮ็ดคลิปรีดิวีวมันละเอียดให้เบิ่งเดยววาเฮ็ดแบบใเนะนี่นะแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งก็คือว่าเป็นอย่างเนาะเวลางิงแล้วมันแตกออกด้านหลังเนาะมันี้เฮาสิมาสรุปให้ฟังเนาะแล้วก็ วิธีการเฮ็ดเนาะข <Okay. S 1> นะ้านะพเจ้าเฮ็ดนี่มันเฮ็ดแบบนาะนาะแบบเรียบง่ายเนาะใกล้นี่ก็เรียบง่ายเนาะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดแบบที่ว่าซับซ้อนนะเฮ็ดแบบง่ายๆเลย,เน,ยนี่นะรีวิวให้มันชัดเจนไปเลย แล้วเดี๋ยวสิาพาไปยิงอีกทีนึงว่ามันเอ่อเป็นอะไรเนาะสำหรับขาพเจ้าเฮ็ดนี่มันยิงยิงนัดใดแตกนัดนั้นเนาะแต่ว่ามีมาพลาดสำหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนาะที่ว่าอานะันน่ะลูกเรือน,นี่มันมีสองวิธีเนาะนี่วิธีหนึงนะ่งเนาะอีกวิธีหนึ่งก็ถือว่าลูกเรือน,นี่มัน เวลาาง,งัดลงเนี่ยมันว่ไปนำนะเพราะว่าอีกวิธีเนื่องก็คือสวมสวมเข้าอยู่นี้นะแล้วก็กดเงินมัดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้ข้าพเจ้าเดนะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็มูเพื่อนทานใดเนาะคิดว่าอยากให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปอย่างเนาะก็คอมเมนต์มาให้เดนะ อันใดที่ว่าคอมเมนต์ที่ว่าถึกใจเนาะเฮ็ดได้นี่ข้าพเจ้าก็สิเฮ็ดให้เนาะก็คือตัวอย่างคอมเมนต์นี้เนาะเป็นคอมเมนต์มาแล้วก็สิจัดให้เลยเนาะเออก็มาเริ่มกันทิกไกลเนาะทิกไกลก็เวลาเวลาเฮ็ดเนาะ ก็ตัดเล็กอันใดก็ได้นั่นเล็กเอ่อส่วนหลายเนก็มักใช้เล็กอันจอดมาใส่ของเยี่ยมเนาะกันกันขโมยหรือว่ากันโจรนี่เนาะแล้วก็อมาเนาะเจาะหูแล้วก็สอกเล็กอันใดก็ได้เนาะที่ว่าที่ว่าใหญ่หน่อยนึงเนาะที่ว่าใหญ่หน่อยนึง ล้วก็มาสอดไซา์แล้วก็ให้นำไซ้์ตูเสื่อมนะัะเสื่อมให้มันอยู่เนาะให้มันแน่นไปเลยนเอนะในการหลักการการเฮ็ดเวียกนี่ก็ถือว่าถ้าผุา้ไดท่านไดนะัะมีฮองกึ่งแล้วก็แห้งคักเนาะถือว่าเฮ็ดมาในแบบไว้วางุดได้เลยเนาะว่าผลอานสินงานมันอาจจะ งามนะน,นี่แต่ว่านี่มันเฮาบ่ามีอุปกรณ์อย่างหลายเนาะมีแค่ถ้าท่านใดอยากอยากเบิ่งอุปกรณ์ในการเฮ็ดเนาะให้คอมเมนต์เนาะแล้วอัพเจ้าสิรีวิวว่ามีอันใดอันใดเด้อแล้วก็เบิ่งว่าบอนเฮ็ดเฟียกมันเป็นแนวใดเนาะ่เจาะหลังจากเจาะแล้วเสื่อมใส่แล้วเนาะ ด้านท้ายนี่มันด้านท้ายไก่นี่มันเราเราต้องพับเนาะเราต้องใส่เล็กเล็กที่สลักนะสลักที่สอดใส่อนันนะไก่นี่เนาะเราต้องใส่แล้วก็ผู้ใดนะที่ว่าสะดวกเนาะมีเตามีเตาหรือว่าแก๊สหรือว่าอนใดก็ได้เนาะมาเป่าเป่าให้มันฮอนแล้วก็พับเนาะ ใส่เล็กสลักนี่ใส่แล้วก็พับลงพับลงแล้วก็จะสีเสื่อมใส่ก็ได้นะไม่เสื่อมใส่ก็ได้นะเพราะว่าไก่นี่มันให้มันอยู่ในนึงเพื่อให้มันงัดงัดอันค้อนก็ได้แล้วนะไม่มีปัญหานะไก่นี่เก่าสุดแล้วแต่ความสามารถภายันนะแต่ว่าสิ่งสำคัญมันบอนี้มันเราต้องเฮ็ดแบบขน่ดสวดในนึงนะเพื่อให้มัน อันน่ะสัมผัสน่ะสัมผัสกับอันน่ะน่ะสัมผัสกับพื้นนี่เนาะให้มันงัดขึ้นแบบง่ายๆเนาะแบบลื่นๆนิดนึงเนาะมือนิดนะึงเนาะแล้วหลังจากนั้นก็สอกน็อตก็ได้นะน็อตสิบน็อตสิบสองอย่างก็ได้นะท่าท่านใดตามตามความสะดวกของใครมันเนาะนี่ข้าพเจ้าไซ น็อตน็อตก็บปุกแม่น็อตเนาะหูหูน็อตซิปนาน็อตน็อตเอ็มหกนี่นะมาเสื่อมไซโอ้ยนี่ก็อซีมือการเสื่อมก็อกำลังเฮ็ดเนาะใหม่ๆหม่นะเสื่อมมาก็่ออัดซิบงอามเนาะสำหรับสร้างมือใหม่จำนี่ก็พอไปได้อยู่เนาะแต่สำหรับสร้างที่มืออาซิบแล้วเห็นแล้วสีต่ำนี้ที่สมกับโบเป็นอย่างนาะบโบได้บบได้ สีเลียดอีหย่างเนาะเออแล้วก็การปากปากนี่ก็แล้วแต่นี่แต่พายมันเนาะอันนี้มันขาพเจ้าเฮ็ดมามันยาวพดเนาะน,นี่มันปืนกระบอกทำอีทเนาะก็เลยยังพระท่านมีการวางแผนเฮ็ดเนาะก็เลยเฮ็ดออกมาเพื่อเป็นแนวทางให้ให้แกอันเอฟซีเบิ่งก่อนเนาะ ่ทนใดที่ว่าสนใจอันนั้นนะการเฮ็ดนี่ก็มีแต่ทานี้นะสำหรับไก่มามาต่อที่ลูกเรือนเนาะลูกเรือนก็มียยาางก็มีแต่หาลูกเรือนหาเล็กอันใดก็ได้นะที่ว่าที่ว่าเสมอกับอันนั้นหูหูของ สซกนะนี่ขับเจ้าใส่แกลียวกในการเฮ็ดเนาะสซกเว็บร้อยสิบร้อยสิบไปเว็บจีนลดยังก็ได้เนาะนี่เวลาเวลาใส่ไก,ก่ก็งัดไกน่นิดนึงแล้วก็ดึงออกแต่ว่าเวลาใส่ขับเจ้าเฮ็ดมานี่แมนลุกเลื่องนี่แมนเวลาใส่กับพันท้ายแล้วก็ขับเจ้าซีบบให้มันออกเนาะอืม นี่ขาพเจ้าสิมามา,มาอนณามาลุกเลื่อนให้เบิงเนาะว่ามันมีอันใดเดนะนี่ก็หาย,ยัางก็ได้นะี่วาเฮ็ดเนาะนี่เดี๋ยวขาพเจ้าสิเอาออกให้เบิงถ้อาออกแนวใดก็ได้นะน้ะเน้นเท่าะเน้นปึ๊เลย ออกแล้วนี่เนาะสลักกันกันออกเนาะนี่นี่สิ้นหนึ่งเนาะอันนี้ก็สปริงสปริงหามาจากอนานเบกรถจักนะก็ครับเจ้าเฮ็ดนี่มัน เข็มแทงก็อยู่ส่วนเข็มแทงเนาะนี่แมนนี่มันอีกอันนึงเนาะแล้วก็อีกอันนึงนี่แมนคอนค้อนกระแทกเข็มแทงสนวนนะ ต่ทางนี้เนาะแต่ว่าเวลาบากบากแล้วก็เวลาเฮางัดลงเวลาเวลายังบ่ทันบ่ทันเสื่อมเสื่อมอนะนี่เนาะเฮาต้องเฮาต้องวัดเบิ่งก่อนเนาะวัดเบิ่งแล้วก็บากไว้เนาะบาก นี้ก็ประกอบคืนเน้ะเด้เรื่องการว้ากันจ้าก็ขอโทษขอภัยนําเนาะเจ้ามันเว้าบ่เก่งเนาะแล้วก็สลากนี่แม่นเฮาใส่แล้วก็เจาะ เจ้าทะลุไปเลยนะเจ้าทะลุแล้วก็ใส่สลักเลยเขาเข้าไปได้แล้วนะ,นะนโอเคต่อต่อการคลิปที่สองนะรอติดตามนะ